สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้สนใจภาษาฝรั่งเศสพบกันอีกเช่นเคยนะครับ บทเรียนในวันนี้ผมก็จะ เสนอ สำนวนเกี่ยวกับที่ เกี่ยวกับคำว่าเก่งนะครับในภาษาไทยนะครับก็คือคำว่าเก่งหรือไม่เก่งพูดไม่เก่งเขียนไม่เก่งเก่งภาษาเก่งภาษาฝรั่งเศสเก่งคณิตศาสตร์อะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะ มักจะพูดกันบ่อยเพราะเวลาเราจะต้องพูดออกตัวว่าผมพูดไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าในภาษาไทยเวลาเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็จะได้ภาษาฝรั่งเศสเป็นอย่างไรนะครับ ภาษาฝรั่งเศสทันใจนะครับ
Français instantané.
ตัวนี้ถ้าเราต้องการจะออกเสียงนะครับเราก็คลิกตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะออกเสียงเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับถ้าเราต้องการจะ ทดสอบว่า je suis bon à l'oral นะครับสมมุติว่าเวลาเราบอกว่าเราคิดว่าเราพูดเก่งนะครับแล้วเราก็คิดเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า je suis bon à l'oral และเราอยากจะฟังเสียงก็คลิกที่นี่นะ ครับ
Je suis bon à l'oral.
และถ้าเราจะออกเสียงตอนนี้โปรแกรมผมก็จะรับรู้ว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ Je suis bon à l'oral เห็นไหมครับนี่เราออกเสียง je suis bon à l'oral ก็จะได้ผลลัพธ์มาแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เก็บข้อมูลเอาไว้ศึกษาย้อนหลังนะครับ
Je suis bon à l'oral.
อันนี้คลิกที่นี่ก็ฟังเสียงได้ย้อนหลังถ้าเรามี ข้อมูลเก่าไว้เป็น10 ชุดนะครับเราก็สามารถจะมาฟังศึกษาเปรียบเทียบย้อนหลังได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้เวลาเราบอกว่าผมเก่งภาษานะครับเก่งภาษาในที่นี้ก็ภาษาฝรั่งเศสก็คิดว่าเก่งภาษาก็หลายภาษานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราคิดเป็นภาษาไทยนะครับ ผมเก่งภาษา เห็นไหมครับ je suis bon en langue เราก็จะได้คอนเซปต์ je suis bon en langue อันนี้เราจะเติม s หรือไม่เติมก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วน่าจะเติม s มากกว่านะครับผมเก่งภาษาทีนี้ถ้าผมจะพิมพ์คำว่าภาษาฝรั่งเศสเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ผมเก่งภาษาฝรั่งเศสนะครับเห็นไหมครับ je suis bon en français ทีนี้เราก็จะดูโครงสร้างนะครับในเชิงโครงสร้างเรา ก็สามารถ
Je suis bon en français.
ที่จะดึงโครงสร้างว่า être bon แล้วก็ตามด้วย en นะครับแล้วก็ตามด้วยคำนามที่ไม่ต้องมี article นะครับซึ่งก็ในภาษาอังกฤษ เหมือนกับเวลาเราบอกว่า to be good at แล้วก็ตามด้วย at นะครับของฝรั่งเศส je suis bon en français นี่เราใช้ en นะครับ ถ้าเรา เปลี่ยนนะครับเป็นภาษาอื่นๆบ้างเช่นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์เราก็จะได้เหมือนเดิมเห็นไหมครับ ผมเก่งภาษาอังกฤษถ้าผมเปลี่ยนคำว่าผมเป็นดิฉันนะครับเราก็ดูว่าจะมีในภาษาฝรั่งเศสจะเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรบ้างนะครับ Je suis bonne en anglais เห็นไหมครับตัวนี้จะต้องมีการ ผัน
Je suis bonne en anglais.
ตามประธานซึ่งดิฉันเนี่ยถือว่าเป็นเพศหญิงเอกพจน์นะครับ
Je suis bonne en anglais.
ทีนี้เรามาดูว่าในภาษาไทยเรามักจะชอบพูดกันนะครับเวลาเราเรียนภาษาต่างประเทศเราบอกว่าพูดไม่เก่งนะครับเราก็มาดูนะครับ ผมพูดไม่เก่ง เห็นไหมครับเวลาเราบอกว่าพูดไม่เก่งนะครับพูดเก่งแล้วก็ภาษาไทยเราจะเอาการปฏิเสธเนี่ยไปใส่ไว้หน้าคำว่าเก่งนะครับไม่ใช่ไม่พูดเก่งนะครับก็คือพูดแล้วก็ไม่แล้วก็เก่งนะครับ Je ne suis pas bon à l'oral นะครับ Je ne suis pas bon à l'oral.
Je ne suis pas bon à l'oral.
Je ne suis pas bon à l'oral. เห็นไหมครับ Je ne suis pas bon à l'oral เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราพูดไม่เก่งแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปดูว่าเวลาเราเขียนไม่เก่งนะครับก็จะใช้โครงสร้างแบบเดียวกันนะครับ ผมเขียนไม่เก่ง เห็นไหมครับ Je ne suis pas bon à l'écrit นะครับอันนี้ก็ภาษาฝรั่งเศสจะใช้ Je ne suis pas bon à l'écrit อันนี้ก็สังเกตดูนะครับว่าเวลาเราบอกว่า ผมเก่งภาษานั่นเก่งภาษานี่แต่ว่าพอมาดูคำว่าไม่เก่งพอไม่เก่งเนี่ยครับ ภาษาฝรั่งเศส ก็จะคิดต่างตรงนี้ออกไปแล้วนะครับมันเขียนไม่เก่งพูดไม่เก่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ผมก็จะ ยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ